สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจรกะว่าสิมารีวิวมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรของบ่าวจรเนาะ ที่หาเงินมาจากฝั่งไทยหรือว่ากทม เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นรถบ่าวจรที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงของบ่าวจรเนาะ ที่หาเงินมาจากไทย มาจาก กทม เนาะ เพื่อสิได้คันนี้มากะบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้อง หาเงินมากะหลายปีเนาะ เพื่อสิได้มากะบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นรถ Honda Wave i เนาะพี่น้อง Honda Wave i 110 i เนาะ พี่น้อง รถบ่าวจรก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เป็นสีดำน้ำเงินหรือว่าน้ำเงินดำเนาะ บ่าวจรกับสาวพรก็มักสีนี้เนาะพี่น้อง สิเป็นล้อก็สิเป็นล้อดิ้วเนาะ เป็นล้อนิ้ว บ่าวจรก็ว่าอยากเอาล้อแม็กก็ว่ามันแพงเนาะพี่น้อง ราคาก็แตกต่างกันหลายเนาะ ราคารถบ่าวจรก็ประมาณ 59,000 เนาะพี่น้อง ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็น่าสิบ่ฮอดเนาะ ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็สิประมาณ 40,000 กว่าบาทเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอามาฝั่งลาวก็เสียค่าภาษีเนาะ มันแพงเนาะ ค่าขนส่งขนหยังเขาก็แพง รถบ่าวจรกะบ่าวลาวเพิ่นกะเคยรีวิวมาแล้วเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ตั้งแต่บ่าวจรมาจากกรุงเทพฯ เนาะ มาจาก กทม. เพิ่นเห็นบ่าวจรเอามาล้างมาเช็ดกะเพิ่นกะมาถ่ายเอามารีวิวเอาเนาะเทื่อหนึ่ง ได้มาแรกๆ กะดีใจขนาดพี่น้องเอ้ย ล้างเช็ดถู <laughs> อยู่คู่มื้อเนาะ ป้ายก็ได้มาเลยพี่น้อง ป้ายทะเบียน สะหวันนะเขต ยน เนาะ ทะเบียนกะ 2685 พี่น้อง ได้ป้ายมากะเห็นรถ ได้ป้ายมามื้อแรกกะเห็นรถเจือกซ้ำพี่น้องเอ้ย เห็นรถเจือกซ้ำ ได้ป้ายมากะถืกกับมื้อเลขออกหวยออกซ้ำเนาะ ออกทะเบียนรถบ่าวจรเลยแหละพี่น้อง ออก 85 เนาะ เลขลาว แต่บ่าวจรกะบ่ได้ซื้อดอกเนาะ บ่คิดว่ามันสิออก ได้ป้ายมากะให้โชคให้ลาภ กะบ่ยอมซื้อเนาะพี่น้อง อันนี้กะสิเป็นข้อต่อกะต่ารถเนาะพี่น้อง สีฟ้าๆ นี่ บ่าวจรซื้อมาใส่ใหม่เนาะ กะต่ากะหักไปแล้วตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่าวจรกะซื้อมาใส่ใหม่เนาะ ซื้อมาใส่กะมันเบิดเนาะ ซื้อใส่ใหม่กะเลยซื้อข้อต่อมาใส่ มันกะสิได้ต่ำลงแน่เนาะ กะสิประมาณนี้แหละพี่น้อง รถบ่าวจรกะ บ่าวจรกะรีวิวกะบ่ค่อยเป็นดอกเนาะพี่น้อง <laughs> ยังมือใหม่อยู่เนาะ ยังคำเว้าคำจากะยังบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ รถคันนี้กะสองคนหาเนาะพี่น้อง บ่าวจรกับสาวพรแหละเนาะ ซ่อยกันเก็บออมเพื่อสิได้มา บ่าวจรก็ว่าสิเอามาล้างเนาะพี่น้อง รถกะซื้อมายังบ่ฮอดปีกะมีฮอยขีดข่วนแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อมาได้ฮอดบ่ 7-8 เดือน เอามาล้างกะฝนตกฮำเนาะพี่น้อง มื้อใดกะ บ่าวจรล้างรถมื้อใดกะฝนตกฮำมื้อนั้นเนาะ นี่กะใกล้สิฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วพี่น้อง เฮากะคือสิบ่ได้ค่อยล้างแล้วเนาะ ทางมันกะเปอะเปื้อน ล้างตลอดกะบ่ไหวเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง รถบ่าวจรกะสิประมาณนี้แหละเนาะ รถหามาจากน้ำพักน้ำแรง หาเงินซื้อรถแน่พี่น้อง หาเงินเฮ็ดเฮือนแน่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนบ่าวจรเนาะพี่น้อง กะยังบ่ทันแล้วดอกเนาะ เฮือนบ่าวจรกะสิได้แต่พอส่ำนี้แหละพี่น้อง ปีนี้ว่าอยากได้สีรองพื้นมาทาแน่เนาะพี่น้อง แต่บ่มีเงินเนาะ ว่าบัดมีเงินพุ้นแหละจั่งสิซื้อมาทาเนาะ ยังทาสีแล้วกะเข้าประตูเนาะ เฮือนบ่าวจรกะยังหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้อง ยังปูกะโล ติดฝ้า อันนี้ก็สิเป็นประตูหรือว่าบันไดทางขึ้นเนาะ เฮือนบ่าวจรก็สิมีหลายคนเนาะพี่น้องรีวิว อันนี้บ่าวจรก็สิมารีวิวรถนำ สิมารีวิวเฮือนบ่าวจรนำเนาะ บ่าวจรก็ยังบ่เคยรีวิวจักเทื่อเนาะพี่น้อง มีแต่สาวพรกับสาวแพรหรือว่าป้าของข้อยเนาะ <laughs> มารีวิว ให้พี่น้อง ข้างในก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ข้างในก็ยังบ่ทันแล้วปานใดเนาะ ก็ยังขาดหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้อง จักปีใดสิได้ขึ้นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนของบ่าวจรเนาะพี่น้อง ห้องนอนก็ใหญ่เติบเนาะ ก็กว้างเติบเนาะ อันนี้สิเป็นห้องนอนเนาะพี่น้อง อันนี้กระสอบเหลืองๆ นี่กระสอบงิ้วนะพี่น้อง หรือว่ากระสอบนุ่นเนาะ ที่บ่าวจรกับสาวพรปอกไว้ ว่าสิเมือให้แม่ยัดหมอนยัดเสื่อให้เนาะ ยัดเครือเสื่อ ยัดที่นอนให้ อันนี้ก็สิเป็นหลังบ้านเนาะพี่น้อง หลังบ้านเฮือนบ่าวจรเนาะ บัดหน้าบัดในก็สิเกาะเฮือนไฟออกมาอีกเนาะพี่น้อง สิเกาะออกมาสามเสา ปีนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มีเงินก็ว่าสิเกาะออกมาอีกพี่น้อง เกาะข้างออกมาอีกเนาะ สิเกาะข้างออกมาเพื่อไว้จอดรถไถรถอีแตนเนาะ บัดหน้าบัดใน โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปรีวิวรถกับรีวิวเฮือนบ่าวจร บ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรแหน่เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮาเนาะ ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรแหน่เด้อ บ่าวจรก็ยังเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ ก็ยังมือใหม่อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่น้อง